Lägg!
อืม Bra, duktigt เก่งจังเลย Upp. อ๋อ ขนมหน่อย ขนมหน่อย หวะขนมหน่อย
Här får du. En till. Stopp!
Upp China!
Si.
Sitt! Så, nu kan du ge henne.
Pass. Tack.
Ge, ja. Ge till henne. Så hon får slicka. Bra, duktig! Duktig China!
Yeah.
เดี๋ยวแม่มานะลูกนะ เดี๋ยวแม่มานะ ไปโบสถ์ก่อนนะ หลาอยู่บ้านนะลูกนะ เดี๋ยวแม่มาลูกอะ
Och se ingen här som hem till himmelens ljusa land. Här inga skuggor är, ingen bördor bär där i himmelens ljusa land. Ja, jag längtar hem, hem till himmelens ljusa land. Dit som sorgen inte når, inga gråa hår. Ja, jag längtar hem.
เฮ้ยลูก ไปโบสถ์มานะคะ ฝนตกค่ะพี่น้อง เด็กๆได้น้ำดื่มนะคะ จากโบสถ์พนักงานก็จำแม่ต่ายกับเด็กน้อยได้เนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ ผู้ใหญ่ใจดี นะคะ พี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องมีความสุขสุขสุขคนนะคะเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แม่ต่ายไปโบสถ์มาค่ะเมื่อนี้ กับเด็กๆนะคะ หลังเลิกเรียนพี่น้องค่ะ ทำภารกิจเหมือนเดิมค่ะ มีความสุขในแบบของตัวเราเอง ขอบคุณที่มีวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง
Du vet vem du är.
เด็กๆร้องเพลงที่โบสถ์มานะคะ
Min egen skull. Ding dong.
เฮ้ย เฮ้ย คิดถึงมาม่าไหม เฮ้ย คุณน่ะดีใจคัก เฮ้ย โอ้ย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  คุณน่ะคิดถึงคัก คุณน่ะคิดถึงคัก เอาหยังน้อ กระดาษหยังน้อมา เอา เอา เอา
I love you.
เอา I love you, I love you ปวด I love you, I love you โอ้ยเนาะ เอา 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 ดีใจคัก เอา ดีใจคัก เพื่อน เฮ้ย ใจนะ เฮ้ย ยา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 